สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ชาวราศีมิถุนธาตุลมนะคะ รักเก่ารักถัดไปค่ะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกที่ ยังตามติดติดตามอาจารย์ยุ้ยอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ นอกจากมันเพียรออกกำลังกายเพื่อพลานามัยแข็งแรงนะคะ ปอดแข็งแรงแล้วก็มันเพียรถือศีลสวดมนต์ แผ่เมตตาสร้างกำลัง จิตให้เข้มแข็ง ช่วยได้นะคะ ลองทำดูค่ะ ลองวันละเล็ก ละน้อย วันละนิดนิด วันละหน่อยค่ะ แล้วเพิ่ม นาที ชั่วโมง นะคะ ในแต่ละวันค่ะ มีความสุข มีความหวัง มีกำลังใจนะคะ คิดบวกโลกสวยเข้าไว้ค่ะ มาเริ่มที่สถานการณ์ของชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ได้ลาภนะคะจากผลบุญ กรรม จากอดีตชาตินะ มีสิ่งแลกเปลี่ยน เป็นงานที่ทำแล้วได้การเงิน จากงานบุญงานกุศล มีสติปัญญาเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ มีบุญเก่าก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ บุญเก่านั้นก็ มีสติปัญญาความสามารถ ติดต่อค้าขาย มีครอบครัว มีคนรัก ทำมาค้าขาย มีการเงิน จากผู้คน จากต่างชาติ ต่างถิ่น งานออนไลน์ กับผู้คนใกล้ไกล แต่ก็มีกรรมเก่า พบรักที่พลัดพราก คนที่ผูกพัน คนที่มีสติปัญญาความรู้ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ มีอายุมากกว่า รักที่พลัดพรากนั้นเป็นคนเก่า คนจากอดีตชาติ ปรารถนาว่าจะมาดูแลเอาใจใส่กันนะ เป็นคนรักคู่ครอง เป็นคนที่จะมาเป็นพ่อเป็นแม่ รักเดียวใจเดียวมาร่วมลงทุนค้าขายธุรกิจร่วมกัน เป็นบุคคลที่มีสติปัญญา การศึกษาดี ได้วิชาความรู้ มาทำมาหากิน มีการเงินรายได้ จากการเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการ ไปดูค่ะ การที่ได้คู่ครองคนรัก เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ได้อีกคนก็พลัดพรากกับอีกคน มีโอกาสได้ทำงานบุญงานกุศลงานสุขภาพ หากเชื่อมั่นในผลบุญของการทำความดี แล้วย่อมได้ดี เชื่อในกฎแห่งกรรม ควรหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนา เพิ่มพูนบารมี จากชาติที่แล้ว สู่ชาติถัดไป มาเพิ่มบุญบารมีต่อยอดต่อไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะคนรักเก่าค่ะ คนรักเก่าก็คือ มีฐานะมั่นคง การเงินมั่นคง มีพละกำลังในการหาการเงินด้วยสติปัญญาความสามารถ มีพลังที่เข้มแข็งในการต่อยอดติดต่อค้าขายกับคนใกล้ๆชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เป็นบุคคลที่ติดต่อค้าขายกับคนทางไกล มีความสามารถแต่เป็นคนที่ไม่สามารถร่วมทีมกับใครเขาได้นะ เป็นคนเก่ง เป็นบุคคลที่ เป็นเจ้าของธุรกิจการงานเป็นของตนเอง ไม่ต้องเป็นลูกน้องของใคร เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เดวิล อสุรินราหู พยามารผู้เรืองเดช มีความรุ่งเรือง มีความสุขณหลักแหล่งที่ของตนเอง เขามีคู่ก็ไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผยสถานะไม่ชัดเจน ทำงานร่วมกัน เขาผู้นี้เป็นผู้บริหารจัดการ เป็นคนเอาแต่ใจตนเอง มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหารจัดการ รู้แต่เพียงว่า อสุรินราหู ความปรารถนาความต้องการไม่สิ้นสุด รักโลภโกรธหลงตัณหาราคะยังมีเยอะนะยังไม่พอนะคนรักเก่าเนี่ย อ่ะมาตามดูคนรักใหม่ค่ะ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ลูซิเฟอร์เนาะ อืม อืมไปลุ่มหลงมัวเมา อสุรินราหู โชคดีแล้วที่ ได้พ้น จากเจ้ากรรมนายเวร นะเนี่ย ยังมีบุญเก่าอยู่ คนรักถัดไปค่ะของชาวราศีมิถุน อืม อะไรของเขาล่ะเนี่ย คนรักถัดไปก็สนับสนุนการงานนะ มีธุรกิจใหญ่โตเป็นของตนเอง โชคดี มีบริษัทของตนเองค่ะ เป็นหัวหน้างาน เป็นบุคคลที่อ่อนไหวดูแลเอาใจใส่คนรักดีค่ะ เป็นบุคคลที่ มีความสุขสะดวกสบายค่ะ The World มรณะมรดกเขามีเยอะเลย เขาสร้างความฝันของเขาสำเร็จมีคู่ก็เป็นคู่ชาวต่างชาติ ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เดินทางไปต่างประเทศง่ายดาย เป็นคนที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้ว ชีพจรลงเท้าเป็นนักเดินทางเดินทางสะดวกค่ะ ก็มีคู่ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลให้ลุ่มหลงนะ เขาชอบ คนที่มีสติปัญญาความสามารถนะ อืม หน้าตาเครียดๆหน่อยเนาะ คนรักใหม่ของชาวมิถุนค่ะ เป็นบุคคลที่ เฉลียวฉลาด เป็นนักวางแผนที่ดีประสบความสำเร็จในการ ดูแลบริหารธุรกิจ นะ ข้ามชาติค่ะ พบรักใหม่นี่ดีแล้วนะ คำแนะนำให้ชาวราศีมิถุนนะคะ อืม ใช่แล้วล่ะ คนรักใหม่นี่แหละ หน้าตาเครียดพอๆกันทั้งเก่าและใหม่ เออ อืม นี่แหละ คนรักใหม่ คำแนะนำนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะ ก็อย่าประมาท ไม่สามารถร่วมทีมทำงานกับใครเขานะ กับ กลุ่มฝูงชนมากมายทำงานในสิ่งเดียวกัน มีทัศนคติที่ขัดแย้งกับ กลุ่มคนส่วนใหญ่ก็มาลงทุนธุรกิจเป็นของตนเอง ก็ไม่ต้องไปขัดแย้งกับใครเขา ลงมือสร้างความฝันให้เป็นจริงนะคะ จินตนาการมาสร้างความฝันให้เป็นจริง ใช้ความคิดให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่ามัวแต่มโนแล้วไม่ลงมือทำความฝันจะลงมือทำสำเร็จแล้วมีธุรกิจมั่นคงเป็นของตนเองได้คู่ครองคนรักสมรักสมรสตามพิธีมั่นหมายตามประเพณีผู้ใหญ่สนับสนุนกรรมการงานอาชีพได้คู่เป็นผู้ใหญ่กว่า ไปพบกับคนใหม่นะคนผ่านการมีคู่มาแล้ว รักสามเศร้าเราสามคนนะก็ ขัดแย้งในตัวตนของตนเองมีความสุขกับการที่ได้คู่มาสนับสนุนเป็นคนเก่าคนแก่ ของมีตำหนินะ The World เสาในเรือนมรณะคนเก่ามรดกตกทอดได้ของมีตำหนิ เป็นบุคคลที่มีคู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมีชีวิตที่สมบูรณ์ความสุขมาเยือนในรอบ สามสิบ ปีมาเยือนนะเดินทางไกลๆไปต่างชาติต่างประเทศง่ายได้ ที่คู่เป็นคนไกลค่ะ